จะเปิดร้านเสริมสวยครบวงจรจำเป็นต้องเรียนทุกอย่างไหมคะครูมดคำตอบนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเลย เราจะเรียนแค่บางอย่างที่เราอยากจะรู้ที่เราอยากจะทำก็ได้หรือการที่เราจะทำธุรกิจสิ่งหนึ่งที่คนทำธุรกิจอยากจะได้คือ 1กำไรถูกไหมคะ 2 ลงทุนแล้วก็อยากจะคืนทุนเร็ว 3 อยากให้ธุรกิจนี้เป็นเครื่องผลิตเงินให้เราได้มีเวลาไปใช้ชีวิต อยู่กับคนที่เรารักอยู่กับครอบครัว อยู่กับธุรกิจที่เรารักอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองทบทวนตัวเองดูดีๆ ว่าเท่านี้เราจะเปิดแบบครบวงจรอ่ะเราจะเรียนแค่ศาสตร์ใดได้เหรอคะ จริงไหมเราก็ต้องรู้ให้ครบทุกลูปของการทำเสริมสวยครบวงจรสำคัญที่สุดคือการลงทุนกับความรู้ของเรา เพราะมันเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกของการทำธุรกิจ แล้วทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นได้ถูกต้อง วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเปิดร้านเสริมสวยนะคะ มดมีคอร์ส Salon Makeover คุณจะสามารถเปิดร้านเสริมสวยเนี่ยได้แบบครบวงจรเลยนะคะ มีผมชาย ผมหญิง ยืดดัดตัดซอย รวมไปถึงสปาผมแบบเวียดนามหรือว่า sleep salon ที่เขากำลังฮิตอยู่นะคะซึ่งปกติคอร์สนี้อยู่ที่ราคา 69,000 บาท ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แคปหน้าจอมาคอร์ส Salon Makeover อยู่ที่ราคา 35,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ แคปหน้าจอนี้แล้ว add ไลน์มาทักหานะคะ แล้วเดี๋ยวมดจะไปตอบต่อในไลน์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ